สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ แนวทางหวยฮานอยเด้อ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ เหมือนเลขจะเล่นยากเลยค่ะวันนี้ 3 ตัวแอดก็จับแบบงงๆนะคะสำหรับหวยฮานอยเนาะ แต่ว่า เลขสวยจังเลย สวยจัง โอ้ เมื่อคืนใครหมานดาวปกดีใจด้วยนะคะ ทางนี้ตายค่ะหวยตามตูดเนาะ โอ้ ตายอนาถเลยว่ะ ดีใจด้วยเด้อใครหมาน ปังกันไหมคะ โอ้ เมื่อวานนี้ก็คงเฮงคงปังกันไปเนาะเลขหลานทั้งเลขหลานเลขแอดนะคะ ชนกันวันนี้ก็มาดูกันนะคะ มีตัวไหนชนตัวไหนอะไรยังไงนะคะ คือวันนี้ก็พยายามจะทำชนกับเขานะคะ มันไม่ชน มันไม่ชนค่ะทุกคน เอามารอรับชมกันเนาะ ก็มาดูกันก่อนนะคะ บางท่านอาจจะข้างบนนี้คือเป็นนอยแยกนะคะ อ่านลายมือแอดออกใช่ไหมคะ บางวันอารมณ์ดีก็ลายมือสวย บางวันขี้เกียจก็ลายมือกระยุกกระยิกหน่อยนะคะ ก็แคปเอานะคะ แล้วก็ไปขยายเอาดูนะคะ ทุกคน เพราะบางทีแอดก็อ่านลายมือตัวเองไม่ออกนะคะ ยังต้องขยายดูเช่นเดียวกันนะคะ เลขบางทีเลข3เลข2เลข8อะไรอย่างนี้กระยุกกระยิกอยู่คล้ายกันมากค่ะ เมื่อวานนี้สีนอยนอยแยกถือว่าผ่านฉลุยนะคะ นอยพิเศษได้เด้งเลยนะคะ นอยพิเศษได้เด้งนะคะ มาตายนอยสากับนอยพัฒนานะคะ พอจับได้0ไม่มานอยพัฒนา พอจับได้3มันไป0มาดูวิ่งลูดนะคะ1 2ก็เข้าไป โอ้2ทำงานดีอยู่ค่ะ1 2 3 4 4 5เด้งเลยได้1 1 2เบิ้ลโอ้1 2เบิ้ลรอดเลยถ้าไป1 2เบิ้ลโอ้1ไม่มาแสดงว่า1จะมาวันนี้หรือเปล่า ตารางก็แอดจำให้ไม่แตกนะคะแอดจำให้ไม่แตกนะคะช่วงนี้มันวนเวียนอยู่แถวแถวข้างๆเอวแอดนี่แหละค่ะ ตารางก็แตกไปนะคะตารางแตก926 322 2666นะคะ เป็นที่น่าเสียดาย62รอบปกติเราน่าจะได้กันเนาะใน62เอ้ย7ทำไมมาอยู่ผิดตำแหน่งวะ อี7นี่ เอ้า ติดแล้ว test test โอ้ กดไม่แรง มาแล้ว มาแล้ว มาดูนะคะ เด่นวันนี้นะคะ 789 นะคะ วิ่งรูดให้ไปที่ 78 นะคะ 70 71 72 80 81 82 90 91 92 ก็กลับหัวเป็น 6 เอานะคะ เอาไปพิจารณากันดูเด้อ ในตารางนะคะ มี 796 10 796 1802 นะคะ 789 782 719 712 089 082 019 012 รอบนอกก็ตามใจฉันนะคะ จับไปจับมาก็ได้เยอะนะคะ วนอยู่แต่แถวเลขตัวเอง บางทีก็เอาให้ไม่ครบนะคะ บางทีแอดก็ไม่ได้เขียนลงให้ทั้งหมดนะคะ ถ้าชอบก็ไปดูเอาในเลขเล่นทั้งวันนะคะ ทุกคนเล่นทั้งวัน ถ้าชอบเลขแอดด้วยนะคะ เพราะบางทีแอดก็ ไม่ได้เขียนให้ไม่ได้อะไรให้นะคะ เลขเล่นประจำอยู่แล้วเนาะ ท่านไหนชอบด้วยลองพิจารณาแต่แอดว่า3ตัวเหมือนมันจะตามตูดเราเลยทุกคนแอดก็ไม่ได้เขียนลงนะคะ แอดที่ขาด ดูลายมือแอดสิคะวันนี้3ตัวทุกคน เอานะ คนไม่ได้นอน ทุกคนคะวันศุกร์แอดขอเน้นย้ำก่อนนะคะ เม็ดเดียว152นะคะ152แอดก็แปลงเป็น752นะคะ ก็ขอเน้นย้ำนะคะว่า